นี่เราแบบว่าแข่งกันกินใช่ไหมเนี่ย
แบบวันนี้เรามาร้านหม่อมถนัดแดกเราก็ต้อง
ใช่หมูหันหมดไปเท่าไหร่แล้วเราก็ต้องเออกินรับประทานเยอะๆหมูหันหมดไปหนึ่งตัว
เราก็ต้องอะไร เราเราเรากินกิน
เค้กอีกคนละไม่รู้กี่ชิ้นแต่เราไม่กลัวค่ะเพราะว่า
ใช่ เพราะเรามีอะไร นี่
เพอร์พีชชงเลยค่ะ ชงเลยค่ะ
นี่นะคะ
เพราะว่าสิ่งที่เรากินไปเมื่อกี้มันจะออกหมดเลยพรุ่งนี้เช้า
หมดเกลี้ยงเลยพรุ่งนี้เช้าหมดทุกอย่างเรากินกันมานานมากนะทุกคนเพราะว่ามันกินแล้วมันทำให้เราแบบท้องแบนราบนะคะ
ใช่ค่ะเรายัง
อ่ะส่วนแก้วค่ะ
เรายังสวยได้ทุกวันนี้เพราะเพอร์พี
อ่ะอ่ะอย่างงี้
ช ยังไงค่ะ
วางก่อนจะสำลัก
หมูหันตัวเนี้ย มันอยู่ในท้องเรา แต่พรุ่งนี้
มันจะออกหมดเลย
มันจะออก จากตัวเรา เพอร์พีชช่วยคุณได้ค่ะ